สายพ่วงหม้อไฟ แล้วก็หกสายกาบ เจ็ดถังกระป๋องดับเพลิงดับไฟ อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สิมาแกะกระเป๋าอัน อันนี้ให้เบิ่ง ชุดฉุกเฉินในรถยนต์กระเป๋า อุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินในรถติดรถ พอดีว่าเห็นอยู่ใน Facebook ก็เลยสั่งมา เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันมีหยังแหน่ นี่เลยนี่เลยหน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะกระเป๋า เหมือนแบ็คแพ็คเด้อ อ่ะมันมีมือเดียวก็ยากเลยเด้เนาะ มี อุ้ย อันนี้เป็นสายอัน สายไว้ดึงรถเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ก็บ่อยากหนาปานใดเนาะบางๆ น่าจะดึงได้อยู่ดึงรถแก่รถเข้าอู่นะแก่รถ เพแก่รถตายเข้าร้านน่ะจะดึงได้อยู่ แต่ว่าถ้าดึงรถติดลมหรือว่าดึงรถอิหยังที่มันหนักๆนี่คือสิบ่ได้ดอกขาดเบิ่งเบิ่งทรงแล้ว สายนี่ ยาวนี่ประมาณสาม สามหรือสี่เมตรสามสี่เมตรนี่แหละ เมตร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  ประมาณสี่เมตรสายนี่นะ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็น เอาตัวนี้ซะ อันนี้นี่ เห็นมันว่าเป็นอันไอ เวลาทุบทุบแวนรถนะนะ แล้วก็มีมีดอยู่นี่ตัด ในอัน โพสต์มันเห็นว่าทุบแวนรถกับตัดสายอัน สายอันอิหยัง สายนิรภัย ยามฉุกเฉิน เฮาติดอยู่ในรถหั้นนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ถุงมือคู่หนึ่ง สามอย่างแล้วแล้วก็สิมี อันนี้ สายพ่วงหม้อไฟ แท้จริงนะสิสั่งมาสั่งมานี่ก็คืออยากได้อันนี้แหละ สายพ่วงหม้อไฟกับอัน กับอันสายอัน สายกาบไว้ดึงดึงรถนี่ แต่ว่าถามราคามันขายแยกก็เออก็เลยว่าสั่งมาเป็นชุดเลยซะ สายพ่วงหม้อไฟ ความยาวนี่น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสองเมตรนี่แหละ สายพ่วงหม้อไฟนี่นะโอ้ยจังเป็นอิหยังเนาะอีลุงพุงพวดแท้ๆ มีโอ้ยเต็ม เท่าไรละหนึ่งสายพ่วงหม้อไฟสายกาบศพมือแล้วก็ อันนี้ ทุบแว่นรถต่อไปก็จะเป็น ถังดับเพลิงเด้อพี่น้องเด้อ กระบอกบ่แม่นถังเนาะกระป๋องซะมันน้อย เป็นกระป๋องไว้ดับเพลิง กระบอก แล้วก็สิเป็น อันนี้นี่จักมันแม่นหยังพี่น้อง อืมเป็น บ่ฮู้ว่าใช้จั่งใดอันนี้ ไว้นี้ แล้วก็อันสุดท้ายแม่นตัวนี้พี่น้อง นี่เอายากอีกแล้ว ตัวนี้เป็นป้ายฉุกเฉินอ่าสัญลักษณ์ฉุกเฉินเวลาเรา รถเราตาย กลางทางบ่อิหยังเรา ไปตั้ง ไว้อั่นให้เพื่อบอกให้คนอื่นรู้นะว่าเรา ทางหน้ามีอันตรายเตือนระวัง ประมาณนั้นเนาะ ก็สิมีประมาณนี้พี่น้องก็มีอยู่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ถุงมือ ห้าสายอันนี้ สายพ่วงหม้อไฟ แล้วก็หกสายกาบ เจ็ดถังกระป๋องดับเพลิงดับไฟ ก็สิมีประมาณนี้